มีใครเคยเห็นไหมสมุดวาดรูประบายสีแบบโบราณ เอ็นดูชื่ออะสาวน้อยแสนกลเล่มละ แปด บาท แต่เราได้มาฟรีนะ มีคุณป้าใจดีให้เรามาหลายเล่มมากจะเป็นเจ้าหญิงยุคใหม่
อันนี้
แต่ว่ากระดาษคือเก่าแล้วก็บางมาก เดี๋ยวเราจะระบายหน้านี้แหละเบลกับหมาน้อย ส่วนสีที่เราจะใช้ระบายในวันนี้เป็นสีไม้ของ Master Art เซตนี้มีสีให้เลือกใช้ถึง เจ็ดสิบสอง สีเลย เนื้อสีเขาชัดสดใสทุกเฉดเลย แล้วเนื้อสีเวลาระบายนุ่มมือมากไม่แข็งกระด้าง อย่างกระดาษที่เราระบายวันนี้ดูดีบางมาก เห็นทะลุทะลวงไปอีก สองสาม ชั้น แต่ด้วยความที่เนื้อสีไม้ของ Master Art มันนุ่มอ่ะ กระดาษของเราก็ไม่ขาดไม่เป็นขุยระบายลื่นมือ อย่างใครที่ชอบระบายสีภาพคนหมดห่วงได้เลยเซตนี้มีสีเนื้อเยอะมาก อย่างสีเนื้อคือมีให้เลือกถึง สาม เฉด สารภาพเลยนะ เราชอบเจ้าหญิงเบลมาก แต่เราไม่เคยรู้เลยว่าเจ้าหญิงเบลมีหมา แล้วหมาเจ้าหญิงชื่อทีครับหรอ เราเพิ่งรู้จากเล่มนี้เลยนะ
กลับไปรีบระบายสีกันต่อดีกว่า
และเวลาระบายสีเราก็จะชอบใช้สีดำเก็บรายละเอียดในขั้นตอนสุดท้าย พอระบายเสร็จเรียบร้อยแล้วภาพเจ้าหญิงของเราก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลย